นี่คือห้อง Grand
นี่คือ
เอลกิไดชิม
Pearl
ห้อง
าส
ญี่ปุ่น feel
อันนี้คือห้องที่ชื่อว่า Grand
แกนเพล
Grand Pearl เป็นไข่มุก
ใช่ครับ
อันนี้เป็นธีมญี่ปุ่น
โห feel ดีมากเลยอะ
ธีมญี่ปุ่นเหมือนยกภูเขาไฟฟูจิมา
<laughs> ดีจังเลยเท่าไหร่อันนี้รู้ป่ะรู้ป่ะว่าแพง
โห ราคาเท่าไหร่
อันนี้จริงๆไม่รู้ราคาพี่แต่รู้แต่ว่าเออห้องเนี้ยมันสร้างแล้วจริงๆเท่าไหร่
รวมเท่าไหร่ห้องนี้
ทั้งหมด
ห้องนี้ทั้งหมดหนึ่งล้านแค่ห้องนี้
มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์
แต่มีสิทธิ์เพราะว่าด้วยไม้ด้วยแล้วงาน art ต่างๆ
ใช่ด้วยไม้ด้วยหลายอย่างครับ
ใช่มีสิทธิ์
แล้วเนี่ยที่กรุเนี่ยประตูเนี่ยที่ที่ผมชอบมากเนี่ยกรุด้วยคุณปู่วัยเจ็ดสิบปีที่อยู่บนภูเขาไฟฟูจิ
เออว่ะ เฮ้ย คุณปู่คิชิมะซัง
ใช่เป็น
เป็นเซนเซแห่งไม้
สามีของตาชิมะตาชิเมะ
โอ้มาพาดกับตาชิมะตาชิเมะนี่แหละเมื่อกี้ปู่กูกำลังดีเลย
ไม่ใช่ผมชอบรายละเอียดของไม้นะท็
เออ
ครับ
อปอันนี้เท่าไหร่พอจำได้ไหมแค่งาน
อันนี้แต่งานเนี้ยผมจำได้ว่ามาช้าสุดจะจำไม่ได้จริงๆพี่ว่างานที่เนี่ยเท่าไหร่
ผมว่าต้องมีหลักแสนอย่างน้อย
ใช่ผมก็คิดว่าน่าจะหนักเหมือนกันเพราะว่าเนี่ยพี่ดูดิพอมาถึงปุ๊บบางอันก็หักบางอันก็นี่นั่นนี่บ้างมันค่อนข้าง
ต้องมานั่งทำอะเนาะ
คือมันเป็นเขาเรียกว่านี่นะวาบิซาบิคือไม้อาจจะไม่สมบูรณ์แต่ว่าเด็ก
ยากมาก
อ่า
สมบูรณ์แน่นอน
โอ้ขอบคุณครับ
เฮ้ยโหไอ้ฟอยทำดีมาก
<laughs> ไป ห้อง
ซีอิ๊วเด็กสมบูรณ์มีซีอิ๊วชื่อบ๊วยเจียบ๊วยเจียและซีอิ๊วซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำถ้าอยากจะดูนี้อย่าลืมกด like subscribe ช่อง One Playground และมีอะไรบ้างพี่
มาดูออฟฟิศเด็กสมบูรณ์กันแบบเต็มๆนะครับ คลิกตรงนี้เลยครับ